สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ envi insider by ดรโอและผองเพื่อนนะฮะวันนี้ก็ดรโอพิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับแต่ว่า พิธีกรหลักนะฮะน้องต้นกับน้องเอิร์ธนะฮะโอต้นเอิร์ธวันนี้สองท่านนี้ติดภารกิจนะครับก็เลยมี วิทยากรรับเชิญสองท่านนะมาพูดคุยกันทดแทนนะฮะก็คือเป็นเป็นโอตั้งวิทย์นะฮะ
ครับ
<laughs> นะครับก็ ดรโอพิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับอ่าดรตั้งครับ
ครับผมสวัสดีครับดรตั้งครับกริชชาติ ว่องไวลิขิตครับ
ครับดรวิทย์ครับ
ครับผมดรวิทย์ครับณัฐวิญญ์ ชวเลิศพรศิยาครับ
ครับก็จะคุ้นคุ้นเคยกันนะฮะวนวนวนเวียนเวียนไปมาคุยคุยกันนะครับใครไม่ว่างเราดรโอก็ลากคนนู้นคนนี้มาแทนนะฮะก็
ครับ
envi insider นะครับรายการที่พูดคุยประเด็นทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับออกอากาศทุกวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงช่วงเที่ยงนะฮะก็เป็นช่วงเวลาเอ่อเรียกน้ำย่อย
ครับ
รายการเรียกน้ำย่อยก่อนที่ท่านจะเดินทางไปทานอาหารที่ห้องอาหาร ในบ้าน
ครับ ครับ
นะครับหลังจากรับประทานอาหารที่ห้องในบ้านเสร็จแล้วก็เดินทางไปที่ห้องรับแขก
สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้ตามอัธยาศัยครับ
ถูกต้องนะครับเอาละนะครับวันนี้นะครับ มุมมองที่จะมาคุยกันเรื่อง ประเด็นสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติในช่วงที่เราต้องอยู่บ้านกันซะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
คิดมาหลายเรื่องเหมือนกันตอนแรกว่าจะชวนสองคนนี้คุยเรื่องน้ำนะหรือคุยเรื่องอากาศดีคิดไปคิดมาแล้วตอนนี้นี่ที่บ้านของอาจารย์นี่กำลัง
ครับ
suffer มากเลยนะเพราะว่าของเต็มบ้านเลย <laughs> เราไม่ได้เราไม่ได้ว่าใครนะ
ครับ
นะแต่ของเต็มบ้านเลย
ครับ
<laughs> คือของเต็มบ้านนี่มันมาจากสามทางนะฮะ หนึ่งคือเอ่อสั่งอาหารมาทานที่บ้าน
ครับ
นะก็อาหารทานหมดแต่ของที่เหลือไม่หมด
ครับ อืม
นะครับสองนี่ก็แม่บ้านไงนะครับไม่ได้ไปช้อปปิ้งก็มันก็ต้องซื้อมาที่บ้านนะครับอย่างที่สามนี่ก็บางทีเราก็จะมีออกไปซื้อของข้างนอกบ้างนู่นนี่นั่นบ้างเนาะมันก็เลยของเต็มบ้าน
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับนะก็เลยอยากจะชวน ตั้งกับวิทย์เรามาคุยเรื่องขยะกันดีกว่า
ครับ ครับจริงๆ
<laughs> ขยะในช่วงโควิด
<laughs> จริงๆหลายๆบ้านอาจจะมีประเด็นที่สี่ครับมีเรื่องของการตุนของด้วยเหมือนกัน
<laughs> นะฮะ โอ้โหตายจริง <laughs> เต็มบ้านอยู่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าเพราะนอกจากออกไปซื้อของที่ต้องจำเป็นแล้วบางครั้งก็จะมีการซื้อเผื่อเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในช่วงมาตรการประมาณนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคตบ้างก็ต้องมีการคิดเผื่อเหมือนกัน
เออ อืม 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 ครับ
มันก็เลยทำให้ของเต็มบ้านครับประสบปัญหาเดียวกันอยู่เหมือนกัน
ครับ จริงๆแล้วไอ้สิ่งหนึ่งที่มันเยอะมากขึ้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาคือน้ำเก๊กฮวย
ฮะ
อืม
อืมจริงเก๊กฮวยใช่ไหมครับอาจารย์
น้ำเก๊กฮวย หล่อฮั่งกล้วย
เออ
<laughs> ที่เขาเพิ่งปิดปิดกันไป
อ๋อ
<laughs> นะครับโอ้โหเต็มเลย <laughs> นะพอเสร็จปุ๊บจะมีขยะขวดแก้วเพิ่มขึ้น
ครับและกระป๋องอลูมิเนียมครับ
อืม เออถูก
อีกหน่อยเนาะเออ
นะเดี๋ยวงั้นเราเราต้องมาคุยเรื่องนี้ดีกว่านะครับว่าเราจะบริหารจัดการในเรื่องเอ่อขยะมูลฝอยพวกนี้อย่างไร
ครับ
นะครับให้มันไม่ไม่ล้นบ้านเรา นะครับแล้วก็ไม่ไปส่งผลกระทบต่อพี่ๆที่เขามาเก็บขยะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไปส่งผลกระทบต่อหลุมฝังกลบหรือการจัดการโดยรวม
ครับผม
นะอ่ะวิทย์มีอะไรมาแชร์บ้าง
ก็ <coughs> เอาตอนนี้แล้วกันครับสถานการณ์ผมว่าถ้าทุกคนสังเกตที่บ้าน
ครับ อืม
นะครับมันก็จะมีขยะเยอะขึ้นจริงๆเพราะว่าเราใช้เวลาเกือบตลอดทั้งชีวิตของเราในสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่บ้าน
ทั้งชีวิต <laughs> โอเค
ทั้งชีวิต <laughs> นะครับปกติเราอยู่ข้างนอกบ้างอ่า
อ่า
มันก็จะมีขยะเพิ่มขึ้นมหาศาลครับถ้าเกิดแบ่งกลุ่มง่ายๆตอนนี้ก็แบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มแล้วกัน
ครับ
นะครับกลุ่มแรกคือแน่นอนครับเป็นช่วงที่ไม่ปกติเราจะมีหน้ากากอนามัย
อืม อืมอืม
อืม
เยอะขึ้นนะครับเราใส่กันทุกคนครับถ้าจำเป็นต้องเดินเดินออกไปนอกบ้านนิดเดียวเราก็ใส่ละนะครับ
ครับ
ดังนั้นจะมีหน้ากากอนามัยใช้แล้วเพิ่มขึ้นเป็นขยะประเภทหนึ่ง
อย่างน้อยคนละชิ้นน่ะ
อย่างน้อยคนละชิ้นต่อวัน
นะ
นะครับอ่า
อืม
ยกเว้นถ้าไม่ได้ออกไปไหนก็โชคดีหน่อยครับก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับกลุ่มที่สองครับคือกลุ่มที่เมื่อกี้ดรโอบอกเลยครับเป็นกลุ่มของของเวลาเราซื้อของไม่ว่าจะช้อปปิ้งออนไลน์หรือสั่งอาหาร
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับพวกแพ็กเกจต่างๆเนี่ยก็จะมาอยู่ในบ้านเรานะครับพวกนี้ก็มีแพ็กเกจสารพัดรูปแบบครับกล่องกระดาษซองพลาสติก
อืม อืม อืม
bubble กล่องใส่อาหารตะเกียบช้อนมีทุกสิ่งอันนะครับก็แบ่งได้อีกเหมือนกันว่ามันจะปนเปื้อนหรือไม่ปนเปื้อนอาหาร
อืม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 
แล้วเดี๋ยววิธีการจัดการก็จะแตกต่างกันไป
อืม คือถ้าถ้าเป็นกล่องแบบมาจากไปรษณีย์ทั่วไป
ครับ
ก็ไม่เปื้อนอาหาร
อ่าแน่นอนครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นไอ้พวกแพ็กเกจที่มาเวลาเราสั่ง
สั่งอาหาร Delivery ครับพวกนี้
อ่า
อ่าพวกนี้ก็จะเปื้อน
ก็มีโอกาสที่จะปนเปื้อนอาหาร
ครับ
นะครับอันสุดท้ายครับแน่นอนว่าสั่งอาหารเข้ามาในบ้านครับดังนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันที่มันจะเหลือพวกขยะอาหาร
อืม อ
หรือแม้แต่บางบ้านที่มีการทำประกอบอาหารเองก็ยังมีเศษบางส่วนที่มันทานไม่ได้ก็จะกลายเป็นขยะอาหารเหมือนกัน
ื ม อืม อืม อืม
ครับ
ครับนะก็ประมาณ สามสี่ ส่วน
ครับ
อืมครับ
ถามตั้งกับวิทย์หน่อยดีกว่านะปกติเนี่ยเวลาเราพูดถึงขยะมูลฝอยเนี่ยนะต่อคนต่อวันเขาบอกประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัมต่อคนต่อวันนะครับที่ที่ใช้กันมาตลอด
ครับ
ถ้าเป็นช่วงนี้นะถ้าเป็นช่วงนี้โดยรวมมัน มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง
ส่วนตัวผมคิดว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ
อ่าตั้งว่าน่าจะเพิ่มขึ้นเนาะอืม
ใช่ครับเพราะว่าเราสั่ง Delivery มากขึ้น Delivery เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ขยะต่อคนเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า
ครับ
อืม
packaging ต่างๆมันต้องเสริมเข้ามาเยอะขึ้นจากการที่เราไปซื้อปกติ
อืมอืม อืมอืม
ทำให้ต่อคนต่อวันน่าจะเพิ่ม
อืม
ครับ
ขึ้นนะครับ
อืม
จริงผมค่อนข้างเห็นด้วยกับกับตั้งครับผมว่าผมมองว่าขยะแต่ก่อนเราใช้เลข
อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยมันเป็นเลขเฉลี่ยถูกไหมครับแต่ถ้าเรามองตัวเลขของคนที่อาศัยอยู่ในอาคารสูงอาคารชุดอย่างเงี้ยขยะจริงๆมันจะเพิ่มมากกว่า
อืม ครับ อืม
หนึ่งจุดหนึ่ง เพราะว่าหลายห้องหลายอาคารเนี่ยประกอบอาหารไม่ได้
อืม อ่าถูกต้อง
ก็จะมีการซื้อของอาหารกล่องอะไรพวกนี้ครับซึ่งตัวเลขพวกนั้นจะสูงกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง อยู่แล้วดังนั้นตอนนี้ผมว่าทั้งทั้งหมดของเรากำลังชิฟไปอยู่ลักษณะแบบนั้น
ครับ อืมดังนั้นดังนั้นเราเรามองงี้ได้ไหมถ้า ถ้าเป็นภาพรวม
ครับ
แบบพื้นที่มองกรุงเทพปริมณฑลเฉลี่ยมันมีแนวโน้มมันมันอาจมันอาจจะลดลง
ครับ ถ้าดูทั้งหมดน่าจะลดลง เพราะว่ากิจกรรมเราน้อยลง
ถูกไหม
และคนเราลดลงครับคนออกจากกรุงเทพไปเยอะ
อ่า
ถูกไหม
อืม
ใช่ครับ
แต่ถ้า narrow down ลงมาเป็นที่บ้าน
ครับ
ที่ห้องคอนโดมันจะเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมเออก็ไม่น่าแปลกใจที่ที่อาจารย์บอกตอนต้นว่ามันล้นบ้าน
ครับ
<laughs> เออถูกไหมครับดังนั้นดังนั้นตอนนี้เนี่ยปัญหามันมันน่าคิดและมันรุนแรงมากกว่าเดิมนะ
ถูกครับ
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะในอดีตเนี่ยเราใช้เวลาอยู่นอกบ้าน
ครับ
เยอะค่อนข้างเยอะถ้าถ้าหมดเรามองยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยนอนประมาณแปด
อืม
ถูกไหมครับอยู่ข้างนอกมากกว่านั้นอยู่ข้างนอกสิบกว่ากว่าเกือบเกือบสิบสองถูกไหมครับแล้วก็มาอยู่ข้างในบ้านจริงๆใช้ชีวิตที่ทำให้
ครับ ครับ
generate ขยะจริงๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง
อืม
แต่ปัจจุบันนี้มันอยู่ตรงนี้มากขึ้นไง
ครับ
นะก็เลยเป็นปัญหา
ก็จะเรียก
ที่ต้องคิด
ก็จะเรียกว่าเป็นปัญหาหรือเป็นโอกาสก็ได้ครับเพราะเวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ย
มันมีทั้งบวกและลบนะ เออเออ
เราจะเรขยะ
อืม
แล้วเราจัดการมันไม่ได้ เราจัดการมันยากกว่า
ถูก
ในขณะที่พอเราอยู่บ้านเราก็มีโอกาสในการที่เราจะทำอะไรได้มากขึ้น
อืม
ก็อาจจะเรียกว่าเป็นโอกาสเหมือนกัน
อื มถูกต้องเอาจริงๆแล้วนะทุกวิกฤตก็มีโอกาสนะครับทีนี้เรามามาคุยกันต่อดีกว่า
ครับ
เวลาเราจะต้องจัดการกับขยะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ตามทฤษฎีหลักเนี่ยมันจะเป็นทฤษฎีสามเหลี่ยมหัวคว่ำลง
ครับ
ถูกไหมครับที่สามเหลี่ยมหัวคว่ำลงเนี่ยคือปริมาณขยะแล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆตามขั้นตอนต่างๆนะครับขั้นตอนบนเนี่ยนะดร.โอก็มีโอกาสพูดไปหลายครั้งแล้วก็ต้อง
ครับ อืม
reject ให้ได้ก่อน
ครับ
คืออะไรที่ reject ได้ไม่เอากลับเข้าบ้าน
อืม
<laughs> ถูกไหมสมมุติว่าเฮ้ยสั่งออนไลน์หน่อยดีกว่าตามอัธยาศัยซะหน่อย
ครับ
<laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าต้อง reject บ้างอ่
อืมครับ
อืม
านะครับต้อง
ครับ
reject นะอันนี้คืออันที่หนึ่งถ้า reject ได้ก็หายไปเยอะแล้ว
ใช่ครับจริงๆคำว่า
อืม
reject เนี่ยมันมาพร้อมกับคำว่าจำเป็นครับ
เออ เอ
อ่า
อ่า
ออ่าอ่าอ่า
คืออันเนี้ยคุยกันมาก่อนหน้านี้ว่าเราจะ เราจะแยกระหว่างการ reject กับ reduce ยังไง
อืมอืม
อืม
นะครับ เพราะจริงๆแล้วทั้งสองอันเนี่ยมันทำให้ขยะลดลงเหมือนกัน
อ่า
วันนั้นได้คุยแล้วก็ดรตั้งก็ให้ความเห็นมาน่าสนใจ ดรตั้งบอกว่าอะไรก็ตามที่เราบอกว่าเรา
อืม
reject ได้อะแปลว่ามันไม่จำเป็น
อืม
อ่ะ
ใช่ครับ
งั้นถามคำถามเอ่อคุณภรรยาหรือคุณพ่อบ้านก่อน <laughs> จำเป็นว่า <laughs> นะครับ
บาง บางคำถามอาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับ
<laughs> นี่ซื้อนี่จำเป็นหรือเปล่านะครับก็ reject ก่อนนะหลังจาก
ครับ
reject เสร็จแล้วก็จะเป็นอะไรนะ reduce
ครับ
ครับ
คือ reduce นี่คือมันจำเป็นแล้ว
ครับ
อืม
มันจำเป็นแล้วแต่ว่าเอ๊ะไอ้สมมติมันจำเป็นต้องเอามาตอนนี้สามอันเลยหรือเปล่าเอามาสักสองได้ไหม
อืม ครับ
อ่าใช่ไหมอันนี้อันนี้คือ
อืม
reduce ใช่ไหมครับก็จะลดลงมาอีกหน่อยละ
ใช่ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเป็นอะไรนะฮะ
reuse ครับ
เป็น reuse นะ reuse นี่คือก็ใช้ซ้ำ
ใช่ครับ เอามาใช้ซ้ำครับซื้อมาแล้วใช้ซ้ำเหมือนเดิมเอาล้างแล้วใช้ซ้ำล้างใช้ซ้ำเหมือนเดิม
อืม นะครับนะยังคงหน้าตาประมาณเดิมหลังจาก reuse เสร็จแล้วก็เล็กลงมาอีกแล้วก็จะเป็น
ครับ ครับ
recycle
ครับ ก็จริงๆผมมีประเด็นนิดนึงครับ
นะครับ
คือถ้าเกิดสมมติว่าเราเราพูดถึงลักษณะเนี้ยมันหลังจากนั้นมันจะเป็นรีไซเคิลแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ว่าผมว่าจุดที่น่าสนใจเนี่ยคือจุดหลัง
อืม
reuse
อืม
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันพ้นการ reuse ไปแล้วปุ๊บแปลว่าของชิ้นนั้นมันกลายเป็นขยะ
อืมใช่
อ่าน่าสนใจ
ครับ
อืม
ซึ่งซึ่งในมุมผู้บริโภคอยู่ตามบ้านเนี่ยเรา เรา contribute ได้เยอะๆก็แค่สามอันบนถูกไหมครับพอมันลงผ่านปุ๊บมันกลายเป็นขยะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะบอกว่าเรารีไซเคิลเองในบ้านก็ทำไม่ได้
อืม อืมก็จริง
อืม
นะบางคนอาจจะบอกว่ารีไซเคิลได้นะอาจจะมาทำ upcycling เป็นนู่นเป็นนี่แต่มันก็นิดเดียวเนาะ
อ่า ใช่ครับมันไม่ได้
อืม
นะครับ
mass อ่า
เวลาเราจะจะรีไซเคิลจริงๆเราต้องมองแล้ว ต้องมีคนมาเก็บแล้ว
ครับ
นะสมมติขวดพลาสติกขวดแก้วอะไรก็ว่าไป
อืม ครับ
นะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะ contribute ที่เกี่ยวข้องได้เยอะๆก็ reject ก่อนเนาะ
ครับ
อืม
นะครับ reduce แล้วก็ reuse ให้มากที่สุดนะครับอ่ะหลังจากเมื่อ
ครับ ครับ
recycle เสร็จแล้วก็จะเป็นอะไรต่อนะ
Recovery ครับ
เป็น recovery ซึ่ง recovery ตัวนี้มันก็ไม่ได้อยู่ในมือเราเหมือนกันอันนี้พูด
อืม
อืม
ตามตรงนะ recovery ในที่นี้ก็คืออาจจะเอามันไปผลิตเป็นปุ๋ย
ครับ
ผลิตเป็นพลังงานถ้าเราไปเผาถูกไหมครับหรือเป็นผลิตเป็นไบโอแก๊สอะไรต่างๆก็ว่าไปสุดท้ายถึงจะค่อยเป็น
ครับ
disposal ก็คือเอาไป
Disposal ครับ
ทิ้ง
ไปฝังกลบ
ครับ
ไปทิ้งเพราะว่าไม่ว่าจะเผาจะอะไรก็แล้วแต่มันเหลือกากสุดท้าย
อืมครับ
นะครับแต่ว่า นึกภาพนะฮะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมว่าเราพูดถึงสามเหลี่ยมหัวคว่ำลงมาดังนั้น
ครับ
ต่อหน่วยต่อคนประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมต่อคนต่อวันเมื่อมันเล็กลงมาเรื่อยๆอาจจะเหลือหนึ่งเหลือ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ก็ได้
ครับ
นะครับเอาละอันนี้คือทฤษฎีทั่วไป
ครับ
นะสามเหลี่ยมหัวคว่ำลงมาดรวิทย์ดรตั้งมีอะไรเสริมไหมต้องคิดเรื่องอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ตอนนี้เนี่ย <coughs> ถ้าถ้าคิดเรื่องเพิ่มเติมนะครับนอกจากสามเหลี่ยมหัวคว่ำที่ปกติเราใช้จัดการขยะในบ้านเราแล้วครับ
อืม
อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ ตัวที่บอกไปแล้วครับหน้ากากอนามัย ตัวนี้เนี่ยมันไม่มันจะบอกว่ามันไม่สามารถเข้าข่ายสามเหลี่ยมปกติได้
หน้ากากอืม อืม เออเออ
นะครับ มันมัน reject ไม่ได้แน่ๆอ่ะอันแรกจำเป็นแน่นอนถูกไหมครับ
เออ อ่าอ่า จำเป็น
reduce อ่ะอันนี้พอมีทางอยู่นะครับก็มีคนแนะนำค่อนข้างเยอะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นบุคลากรทำงานในโรงพยาบาลสถานพยาบาลนะครับใช้หน้ากากผ้าก็ได้
อืม อ่าถูกต้อง
อืม
นะครับซึ่งหน้ากากผ้าเนี่ยมันมันได้สองมันมองสองอย่างได้นะครับอันแรกคือมัน reduce
อืม
อืม
หน้ากากอนามัยไปแล้วอันนึงคือมัน reuse ได้เพราะตัวมันเองแค่ซักแล้วก็กลับมาใช้ได้
ครับ
อืม
นะครับ แต่แล้วก็สุดท้ายครับก็คือถ้าไม่ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้มันไม่ถูกจัดการเนี่ยไอ้สามเหลี่ยมเนี้ยของขยะอื่นอ่ะพังหมดเลย
อ๋อถูกต้องถ้าเราเอาไอ้นี่ไปไป
อืมใช่ครับ
mix ไปรวมกัน
ครับอืม
ที่เหลือเสร็จหมดเลย
ใช่ครับ
อื
ใช่ครับ
มอ่ะตั้งตั้งแนะนำงั้นตั้งแนะนำไงบ้าง
ทุกอย่างจะกลายเป็นขยะติดเชื้อ ผมว่ามันอยู่สิ่งสำคัญคือรอยต่อระหว่าง reuse กับ recycle
อืม
ที่ตรงนี้ที่เป็นการเปลี่ยนมือระหว่างเราไปสู่สู่เขา
อืม เขา
ตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่มันต้องมีจุดบางๆที่เราต้องจัดการกับขยะ
ครับ
อืม
ของเราเองให้ดีครับ
ครับ
อย่างเรื่องของขยะเอ่อหน้ากากอนามัยเมื่อ
หน้ากากอ่า
หน้ากากไหม
กี้ถ้าเราแยกออกมาใส่ถุงที่มันแยกชัดเจนออกมา
อืม
มันก็เป็นการแยกขยะซึ่งเขาจัดการได้ถูกต้องมากมากขึ้น
อืม
ดังนั้นจุดสำคัญคือเส้นเชื่อมตรงนั้นนะฮะ
ดังนั้นตอนนี้คือตั้งกับวิทย์แนะนำว่าอยากให้ทุกบ้านเนี่ยมีถุงใหญ่
ครับ
ครับ
ๆเนาะซิปล็อกถุงอะไรใหญ่ๆก็ได้สักถุงหนึ่งแล้วก็พับหน้ากากให้เรียบร้อย
ครับ ครับ
ครับ
หยอดในนี้ทุกวันทุกวัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมคืออย่างน้อยก็เอาให้มันออกแยกออกมาให้มันชัดเจน
ใช่ครับ
ใช่
เลย
ออกจากขยะประเภทอื่นครับ
ครับใช่ครับ
นะเมื่อรวมได้ปริมาณมหาศาลแล้ว
ครับ <laughs> จริงๆจริงๆไม่ต้องมหาศาลขนาดนั้นก็ได้ครับ เป็นถุงไซส์ที่
เออ
เอ่อ เราสามารถหิ้วไปได้ละกัน แล้วก็ไม่ใหญ่โตมากไปนักนะครับ
อืม
ถ้าหลายๆที่ก็จะบอกว่าทิ้งมันไว้สามวัน อย่าไปยุ่งกับมันเพื่อให้เชื้อมันตาย
ครับ อืม
นะครับ แล้วค่อยเอาไปกำจัด
อืม
นะครับ ก็มีจุดรับตัวหน้ากากอนามัยใช้แล้วเนี่ยหลายที่นะครับ อย่างในกรุงเทพเองก็เปิดตามที่สำนักงานเขต
อืม ครับ
โรงพยาบาลในเครือกรุงเทพในเครือสังกัดกรุงเทพมหานคร ศาลาว่าการก็เปิด
ครับ อื
นะครับ ต่างจังหวัดก็จะมีตามรพสตครับโรงพยาบาลประจำจังหวัด
ม อืม
แล้วก็สถานีอนามัยชุมชนพวกนี้ก็มี
อืมครับ
ก็ เพราะว่าตัวหน้ากากอนามัยพวกนี้เนี่ยพอในในภาวะวิกฤตพวกนี้ครับเราก็ไม่รู้นะว่าใครติดไม่ติด
อืม อ่าถูกต้อง
ใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่อยู่บนหน้ากากเนี่ยอันตรายไหมใช่ไหมครับ
อืม
มันก็เลยถูกทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกกำจัดเหมือนเป็นขยะติดเชื้อครับ ก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือเอาเจ้าเนี่ยไปเผาในในเตาเผาที่ดีไซน์สำหรับจัดการขยะติดเชื้อ
อื ม
ซึ่ง
ครับ
อันนี้เราทำเองไม่ได้
อืม
ดังนั้นเราก็เลยทำได้มากสุดก็คือเราต้องพยายามทำให้หน่วยงานที่เขาทำงานเนี่ยทำงานได้ง่ายที่สุด
อ่า
อืม
ถูกต้องแล้วก็อีกมิติหนึ่งก็คือช่วยป้องกัน
ครับ
ครับ
พี่ๆเจ้าหน้าที่
คนเก็บขยะ
ใช่ครับ
เก็บขนขยะด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าลองคิดภาพถ้าเขามาเก็บขนขยะหน้าบ้านเราแล้วก็ฉีกถุงทำเหมือนเดิมอ่ะเขาทำเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ อืมอืม
ที่จะแยกมันออกมาเพื่อ
อืม
ครับ
รีไซเคิลบางอย่างแยกบางอย่างเขาก็จะไปเจอสิ่งเนี้ย
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าแทนที่เราคิดภาพง่ายๆนะตั้งกับวิทย์เนาะเรามีพนักงานเก็บขนต่อคันประมาณสามคนสี่คนมาด้วยกันอ่ะป่วยไปคนนึง
ครับ
อ่า แล้วก็ควรจะต่อกันไปอีก
เอาเรียบร้อยที่เหลือทุกคน
ครับ ใช่ครับ
แสดงว่ารถที่เคยวิ่งมาก็จะไม่มีรถคันนั้นมานะ
อืมใช่ครับ
ใช่ครับ
นะก็กลายเป็นว่าบ้านเราก็จะของล้นบ้านมากกว่าเดิม
ใช่ครับ แล้วจริงๆสิ่งที่น่าคิดต่อคือพอเกิดเหตุการณ์ลักษณะเปิดฉีกถุงมาปุ๊บเจอหน้ากากปุ๊บก็จะเริ่มเกิดความกลัวแล้วครับ
อืม
ก็จะเริ่มคิดต่อว่าไอ้ถุงต่อไปเนี่ยแกะดีไหมนะ
อืม อ่าถูกต้อง
อืม
แล้วขยะมันอาจจะไม่ถูกแยกตามที่มันควรจะเป็น
ถูกต้อง อ่านะครับดังนั้นก็หน้ากากอนามัยนะครับก็จะเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญมาก
ครับอืม
ครับ
ที่ ทุกบ้านควรต้องร่วมด้วยช่วยกัน
จัดการให้ดี
อืม
นะครับหาถุงใหญ่ๆ
ครับผม
แขวนไว้หน้าบ้านตรงที่ร้อนๆหน่อยก็ได้นะ
ได้ครับจริงๆก็ก็โอเค
ก็ฆ่าเชื้อโรคก็ได้นะ
ครับผม
ครับแขวนไว้ในอาณาเขตบ้านเราก็โอเค
นะครับ ในเขตบ้านเรา
ครับ
ครับ
ทีนี้ผมมีคำถามเล็กน้อยเพราะเมื่อกี้ที่ที่ให้ไปจัดการเนี่ยมันคือข้างนอกหมดเลยบาง
นะครับ ครับ
ครับ
คนออกจากบ้านไม่ได้ work from home ให้อยู่บ้านกักตัว
อืม
เราแยกเฉยๆ
ครับ
ให้ให้คนเก็บขยะเห็นได้ชัดแล้วทิ้งในในรูปแบบขยะปกติแต่แยกไว้ได้ไหมครับ
จริงๆเอ่อถ้าในพื้นที่พื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยอันจริงอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเพราะยังไม่เห็นมาตรการชัดเจนมากนะครับแต่ว่ากรุงเทพเนี่ยได้เพราะว่ากรุงเทพมีการบอกแล้วว่ารถขยะที่มาเก็บเนี่ยจะมีการเก็บตัวหน้ากากอนามัยที่แยกไปแล้วได้นะ
อืม ครับ อืม
อืม
ครับรวมไปถึงว่าถ้าเป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็นอาคารชุดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็จะมีการตั้งถังแยกไว้แล้ว
นะครับ อืม
อืม
ครับเช่นอย่างคอนโดหลายที่ก็จะมีการบอกว่าถังนี้เป็นภาชนะปิดที่ไว้สำหรับใส่
หน้ากาก
หน้ากากอนามัยเท่านั้น
อืม
นะครับก็จะจัดการ
นะครับ
ครับ
ง่ายขึ้น
ดังนั้นก็ต้องตัดตอน
ครับ
นะครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือหน้ากากอนามัยก่อน
ครับ อืม
เพราะไม่งั้นไอ้สามเหลี่ยมหัวคว่ำที่เราคุยมาตอนต้นนี่พังหมด
ครับ
เละนะครับ อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครับ คือนอกจากหน้ากากอนามัยแล้วเส้นอื่นๆก็มีนะฮะเช่นเรื่องของพลาสติกเรื่องของ
อืมอืม อืม
อืม
เอ่ออาหารที่มันปนเปื้อนมาเราก็ควรต้องจัดการมันให้ถูกต้องเหมือนกันไม่ใช่ไม่งั้นช่วงนี้ขยะก็จะเพิ่มขึ้น
อืม
มหาศาลมากในขยะโดยเฉพาะขยะที่ถ้าเป็นพลาสติกที่เราไม่ได้แยก
อืมอืม อืม
หรือไม่ได้ล้างทำความสะอาดก่อนแล้วไปทิ้งเนี่ยก็จะกลายเป็นพลาสติกที่รีไซเคิลไม่ได้
อื
อืมครับ
ม ดังนั้นดังนั้นถ้าถ้าเป็นมุมมองอาจารย์คิดง่ายๆเลยนะ ตอนนี้ไหนๆทุกคนนี่ก็เราเขาคุยกันไงว่าหลังจากโควิดหมดไปเนี่ย เราจะมีเชฟเพิ่มขึ้น
อืม <laughs> ครับ
เราจะมีนักร้องเพิ่มมากขึ้น มีแดนเซอร์เพิ่มมากขึ้นนะ มีอะไรนักเขียนเพิ่มมากขึ้น
ใช่ครับ
นะงั้นก็ถือโอกาสเนี้ย นะครับเอ่อมาเป็นเชฟกันเถอะ
อืม
ช่วยได้ไหมถ้าอย่างนี้
ก็จริงๆช่วยได้เยอะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเราเรา
เออ ก็มาเป็นเชฟไง
ใช่ครับ
ฝึกทำอาหารอืม
อา ก็จริงๆการฝึกการทำอาหารเองเนี่ยมันแน่นอนมันลดแพ็กเกจ ที่เราใส่อาหารมาแน่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปริมาณอาหารก็กะง่ายขึ้นครับก็จะไม่เกิดปัญหาเรื่องขยะอาหารตามมา
ครับ อืม อืม อืมนะ
ครับก็น่าสนใจแล้วก็จริงๆผมว่าการที่เราทำอาหารเองมันก็ปลอดภัยเนาะแล้วก็มั่นใจในความสะอาดของเราเองด้วย
อ่า ก็จริง
นะครับ
เพราะว่าเวลาเราเราพูดถึงปริมาณอาหารเนี่ยท่านผู้ฟังท่านผู้ชม เอ่อ อาหารเนี่ย มันจะเกี่ยวข้องประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในกองขยะ
อืม
อืม
ที่เราที่เราเกี่ยวอะ
ครับ
นะครับ ดังนั้นถ้า พยายาม อะไรที่ทำได้ที่เป็นอาหารที่เราทำได้ก็น่าจะช่วยได้เยอะเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะครับ ไข่เจียวไข่ดาว <laughs> วนๆไป
<laughs> วนๆไปครับ
<laughs> เอ่อจะผัดกะเพราหมูทอดอะไรก็จริงๆก็ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ
ครับ
เพราะว่าทำเองเนี่ยมันมีข้อดีสามอันนะครับหนึ่งคือ
ครับ
เอ่อเวลาเราออกไปซื้ออาหารข้างนอกเนี่ยจริงๆก็เป็นเป็นการกระจายรายได้
ครับ ครับ
นะครับทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนนะครับสองเนี่ยคือเหมือนวิทย์พูดไปแล้วนะก็เราก็มั่นใจ
ครับ ครับ
นะครับมั่นใจว่าก็เราทำเอง
อ่า
นะครับเราสามารถล้างได้ทำนู่นทำนี่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทานไม่หมด
ครับ อืม
มันก็ยังเก็บไว้
เก็บได้ครับ
ยังเก็บไว้ได้เพราะเรารู้ว่าเราทำเอง
อืม
นะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นอีกข้อหนึ่งที่แนะนำนะคือมาเป็นเชฟกันเถอะ <laughs> มาเป็นเชฟกันเถอะ
ครับ ครับ อืม
นะครับตอนนี้ที่บ้านที่บ้านอาจารย์นี่ก็โอ้ใช้ได้เลยนะครับเก่งขึ้นเยอะเลย <laughs> นะครับนะก็อ่ะมีอะไรแนะนำอีกบ้างมาเป็นเชฟกันเสร็จแล้วถ้าบางทีมันเบื่อจริงๆแล้วมันกินไข่มาเจ็ดวันติดแล้ว
ก็ ครับ อื้อฮือ
<laughs> นะ
ก็จริงๆก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ห้ามสั่งหรอกครับ เพราะว่ามันมีอาหารบางอย่างที่เราทำเองไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ อ่าถูกต้องถูกต้อง
ซับซ้อน แต่ว่าสิ่งที่ชวนคิดก็คือนอกจากเราจะเป็นเชฟเป็นนักร้องเป็นแดนเซอร์แล้วเนี่ย
ครับ
ผมว่าโอกาสนี้มันอาจจะเป็นโอกาสดีที่เรามาฝึกเป็นนักแยกขยะกันดีกว่า
นักแยกขยะเออนี่น่าสนใจอืมเพราะจริงๆเวลาเราไปอยู่ทำงงทำงานสภาวะ
อืมแยกขยะ
ครับ
ปกติเนี่ยมันไม่มีเวลาแยกขยะหรอก
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะว่าก็กว่าจะเดินทางรถก็ติดกลับบ้านก็หมดแรงแล้ว
ใช่ครับ หรือหรือหลายท่านอยากจะแยกครับ แต่ว่าหลายกรณีก็ไม่ได้มี facility เตรียมพร้อมให้แยกนะครับ
อืมอืม
ก็อันนี้อยู่ในบ้านเราละ เราบริหารจัดการได้ว่าเราอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรเนาะ
อ่ะมามาเป็นนักแยกขยะกันคำถามตามมาก็คือเราควรเรามีข้อแนะนำไหม
ครับ
เราแยกอะไรก่อนดี <laughs> เราแยกไงดี
<laughs> อันแรกเลยครับแยกหน้ากากออกก่อนเลย
อ่ะ
อ่า
ครับอ่า
อ่าโอเค อันแรกแยกหน้ากากให้ได้ก่อน
ครับ
ครับผม
อ่าอันที่หนึ่งอันที่สองแยกอะไรดีฮะ
ครับ ส่วนตัวผมจะแยกกันเป็นสามอย่างคือหน้ากากออกไปอันแรกเนาะอันที่สองคือขยะที่เป็นขยะเปียกขยะอินทรีย์อาหารต่างๆแยกออกไป
อืม ครับ
ครับ
อันที่สามคืออะไรที่มันไม่เป็นขยะแห้งก็แยกเป็นอีกอันหนึ่ง
อืม
อืม
อันนี้มินิมัมสุดคือแยกสามอย่างนี้
อ่าอันนี้ก็เป็นเป็นทฤษฎี
ครับ
practice ของตั้ง
ครับ
ครับผม
อ่าของของวิทย์ว่าประมาณไหนดี
คล้ายๆกับตั้งครับก็พอมันแยกสมมติมันแยกขยะเอ่อหน้ากากอนามัยออกเรียบร้อยปุ๊บใช่ไหมครับ
ครับ
แยกขยะอาหารเสร็จปุ๊บมันก็จะเหลือตัวสิ่งอื่นๆละ
อืม
ซึ่งสิ่งอื่นๆเนี้ยมันจะมีทั้งที่เป็นขยะแห้งและขยะเปียก
อืม
อืม
นะครับ ก็ค่อยมาจัดการอีกทีนึง แต่จริงๆถ้าถ้า step ลักษณะกันคล้ายๆกันแต่ว่าผมจะแยกของแห้งออกมาก่อนก่อนก่อนแยกอาหารด้วย
อืมอืม
อืมอืม
ครับก็แยกหน้ากากออกใช่ไหมครับ
ครับ
แยกของแห้งทั้งหลายออกครับ กล่องไปรษณีย์เอกเอ่อกระดาษ
อืม
เอ สี่ ก็ได้หลายท่านทำงานที่บ้านเนาะแยก เอ สี่ ออกมา
อ่า
นะครับ มันจะเหลือเฉพาะของที่เป็นบรรจุภัณฑ์แพ็กเกจต่างๆที่มันมีอาหารอยู่แล้วค่อยมาจัดการแยกอาหารกับบรรจุภัณฑ์ออก
อืมอืม อ
อืมื
มเออเอออันนี้น่าสนใจนะครับฝึกเป็นนักแยกขยะ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
นะครับงั้น โดยโดยโดยสรุปเนี่ยอย่างที่หนึ่ง
ครับ
นะครับเราแนะนำให้แยกหน้ากากอนามัยออกไปก่อน
ครับ
นะครับอันที่สองคืออะไรที่มันแห้งๆแล้วคุณแยกได้
อืม ครับ
จัดการสิ่งนั้นซะ
อืม
นะครับยกตัวอย่างเช่นกล่องกระดาษแพ็กเกจจิ้ง
ครับ
ต่างๆนะกระกระดาษ เอ สี่ หรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้แยกออกมาเลย
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเมื่อแยกไอ้ส่วนนี้ออกไปแล้วมันก็จะเหลือส่วนที่เป็นแพ็กเกจที่ปนเปื้อนอาหาร
ครับ
อืม
ถูกไหมเออถ้าอย่างนี้ก็จะเหลือแพ็กเกจปนเปื้อนอาหาร
ใช่ครับ
ครับ
อืม ครับ
นะมีคำถามหนึ่งนะซึ่งอันนี้ก็หลายคนก็สงสัยคือแล้วเราจะทำความมั่นใจได้อย่างไรสมมติเราเราไปสั่ง delivery มา
ครับ
จะมั่นใจได้ยังไงว่าเอ้ยมันมันปลอดภัยเปล่า
ว่า <laughs>
<laughs> หรือแม้กระทั่งสั่งเอ่อไปรษณีย์มา
อืม
ก็เหมือนกันอะนะครับเรามั่นใจได้ไงอะ
ครับ อืม ก็
ไม่มั่นใจครับเพราะ
<laughs>
เพราะเราไม่มั่นใจเราถึงต้องทำอะไรเพิ่มจากตรงนั้นครับ
ครับครับ
อืม
อย่างกล่องไปรษณีย์อะไรก็ทำความสะอาดซะหรือว่าถ้าตั้งทิ้งไว้ได้ก็ตั้งทิ้งไว้ให้มันเชื้อเชื้อเชื้อ
ครับ
ครับ
อืม
ตายไปก่อนอะไรเงี้ยนะครับ
อ่านี่ก็จบไปถ้าเราเคลียร์ของเราได้เรียบร้อยเนาะนะครับอ่าจบแล้วถ้าเป็นแพ็กเกจอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับ
แพ็กเกจอาหารเนี่ยจะซับซ้อนที่หนึ่งคือจะบอกให้ตั้งทิ้งไว้ก็ไม่ได้เขาสั่งมากินใช่ไหมครับ
อืม ใช่
จะ
<laughs> เออจริง
<laughs> จะเอาน้ำยาไปเช็ดบางอย่าง
<laughs> อืม
อย่างเป็นกล่องลูกฟูกอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าน้ำยาไปเช็ดเดี๋ยวมันซึมเข้าอาหารถูกไหม
อ่าครับ
อ่า
ครับ ก็
อืม
แนะนำลักษณะนี้แล้วกันครับ ก็ตั้งแต่รับเลยครับ ก็ช่วงรับจากพนักงานส่งอาหารก็มี social distancing นิดนึงนะครับหลายที่ใช้วิธีการโอนเงินออนไลน์
ครับ อืม
นะครับ แล้วให้พนักงานแขวนอาหารไว้ที่หน้าบ้าน จะได้ไม่ไม่มีการพบปะกัน
อ่าครับ
ก็ช่วยได้
อืม
รับมาเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่แนะนำคือเอามาเปลี่ยนย้ายภาชนะครับ มาอยู่ในภาชนะของเรา
อืม
เป็นจานชามของเรา เสร็จปุ๊บ
อืม
step นี้ผ่านไปปุ๊บ อย่าลืมล้างมือก่อนนะครับ ล้างมือก่อนเพื่อความปลอดภัย
อืม ครับครับ
แล้วถ้าเป็นอาหารที่ต้องการกินในในสภาวะที่มันยังร้อนอุ่นครับ
อืม
เป็นความเป็นการสร้างความมั่นใจอีกเลเวลหนึ่งว่าโอเคอาหารที่อุ่นร้อนเนี่ยน่าจะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น
อืมอืม อืม อ
นะครับแล้วก็ที่เหลือก็บริหารจัดการทานให้เรียบร้อยนะครับ
ื ม
หลายๆอย่างที่ลดได้เช่น ช้อนส้อมตะเกียบพลาตะเกียบพลาสติก
ก็บอกเขาไม่ต้องเอามา
ไม่ต้องเอามาใช้ของเราปลอดภัยกว่า
เอ่อน้ำจิ้มน้ำพริก
อันนี้นี่แล้วแต่ความจำเป็นครับ กลับไปเรื่องเดิม <laughs> ครับ
<laughs> ถูกไหมแต่ถ้าเรารู้แน่ๆว่ามันพริกน้ำปลาแน่ๆเราก็น่าจะพอทำเองได้เนาะ
ไม่ ใช่ครับ
ถูกไหมดังนั้นก็ต้องฝากไปถึงเอ่อ delivery
ครับ
business เหมือนกัน
ครับ
นะครับถ้าท่านทำระบบหรือพัฒนา dev ตัวนี้ได้อาจจะมีช่องติ๊กอะไรที่มันละเอียดมากขึ้น
อืม ครับ
ครับ
นะช้อนตอนนี้ช้อนส้อมพลาสติกเนี่ยเขามีให้ติ๊กแล้วแหละ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกน้ำจ้งน้ำจิ้มหรืออะไรที่เพราะจริงๆอีกส่วนหนึ่งที่มันล้นบ้านอาจารย์ทุกวันนี้มันคือไอ้ไอ้กล่องเล็กๆนะบางทีเราสั่งอาหารแนวแนวเกาหลีแนวแนวอะไรพวกนี้มันจะมีซุปกิมจิถ้วยเล็กๆอะไรอย่างนี้เต็มไปหมดเนี่ยมันเยอะเหมือนกัน
ครับ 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 จริงๆผมมีปัญหากับพวกแบบเวลาสั่งพิซซ่าหรือไก่ทอดเหมือนกันครับ ให้ซอสมาแบบบางทีไปเทใส่ขวดได้ขวดหนึ่งพอดี
อืม <laughs> ถูกต้อง
ก็ ก็ก็น่าสนใจครับจริงๆคือถ้าหลายๆอย่างที่เรารู้ว่าเราไม่ทานอยู่แล้วอย่างเช่นแบบอย่างผมเองไม่ทานพริกน้ำส้มอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็รู้ว่าอย่าเอามาเลยเอามาไม่ไม่มีประโยชน์แน่นอน
อืม นะครับ ดังนั้นก็อาจจะต้องฝากกลับไปทาง delivery business เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับ ถ้าทำอะไรตรงนี้ลดตรงนี้ได้ เพราะเรา develop ขึ้นมาวันนี้มันก็ใช้ได้ระยะยาวเนาะนะ
ครับ
มันก็เป็นการตัดหรือ reject สิ่งที่มันไม่ไม่จำเป็นออกไปได้เหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับ เอาละ หลังจากเมื่อเรา heat อะไรให้ให้ร้อนเรียบร้อย
ครับ
มันก็ต้องเหลือกล่องเนี้ยที่มันเปื้อนอาหารอยู่
อ่า ครับ
อืม
ก็กล่องที่เปื้อนอาหารเนี่ยวิธีการแนะนำที่ดีที่สุดคือเอาไปล้างครับ
ล้างครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างแรกคือล้างเนี่ยมันปลอดภัยเรื่องการฆ่าเชื้อแน่นอนเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าตัวโควิดไอโคโรนาไวรัสเนี่ยมันทนน้ำสบู่ไม่ได้
อ่า
อืม
อ่าก็ล้างเสร็จเรียบร้อยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือภาชนะที่ล้างเสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถเก็บรวบรวม
ครับ อืม
แยกประเภทไปให้คนที่เอาไปรีไซเคิลเอาไปจัดการต่อง่าย
อืม อื
อืม
ม นะ ดังนั้นก็แนะนำให้ล้าง
ครับ
ครับ
น้ำล้างก็ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำสะอาดมากก็ได้เนาะถ้าเราคิดว่าเราจะแค่รีไซเคิลเนาะ
ครับ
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 ถูกไหมครับ เป็นน้ำที่เราล้างจานไปบ้างแล้ว
ก็ได้ครับ
ก็เอาพวก คือ คือล้างจานก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีหน่อยเนาะ
อืม
นะ บางทีเราล้างแล้วก็ทิ้งทิ้งไปก็อาจจะล้างให้มันเหลือ เหลือน้ำไว้หน่อย
อืมครับ
นะก็พวกนี้มาล้างทำความสะอาดปิดท้าย
ครับ ก็จริงๆก็อันนี้อันนี้น่าสนใจเพราะว่าจริงๆช่วงนี้ก็นอกจากเรื่องโควิดเรามีปัญหาเรื่องแล้งด้วยครับน้ำแล้ง
ครับ อืม
ดังนั้นถ้าเราจะบอกว่าเราล้างทุกอันแบบสะอาดเอี่ยมวิ่งเลยเนี่ยก็กลัวว่าจะเปลืองน้ำเหมือนกัน
ก็อาจจะไม่ใช่คำตอบแบบนั้นอืม
ครับก็จริงๆวิธีการล้างแบบที่ดรโอแนะนำก็น่าสนใจครับในกรณีล้างลักษณะนั้นแค่ไม่ให้มันมีไม่ให้มันเน่าไม่ให้มันมีมดแมลงมาขึ้น
อืม ครับ อืม
ก็พอแล้ว
นะครับ หรือ หรือแม้กระทั่งบางทีน้ำตัวนี้ที่เรามาล้างเสร็จมันเอา
ครับ
มันเอาไปใช้ต่อได้สาม step อะ
อืม
นะ น้ำที่เราเปิดจากก๊อกเนี่ย ล้างจานชามของเราภาชนะเราให้สะอาด
ครับ
สองเนี่ย ถ้าเราเก็บน้ำตัวนี้ไว้ใช้เนี่ย
อืม
มันเอาไว้ล้างไอ้พวก packaging พวกนี้ได้
ครับ
นะครับ ให้รีไซเคิลได้ สุดท้ายมันยังใช้ได้อีกอันหนึ่งนะ เอาไปรดน้ำต้นไม้
ครับใช่ครับ
แต่ถ้า แต่ถ้าเราอยู่คอนโดหลายคนอาจจะคิดเออ
ครับ
ก็ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้นะครับ
อ่าครับ
ก็จบไป แต่ถ้าท่านมีพื้นที่
ครับ
แล้วต้องใช้น้ำ <coughs> ไปรดน้ำต้นไม้อยู่แล้ว ท่านก็ฉีดน้ำ น้ำประปาเนี่ย
อืม
ก็ถ้าใช้แบบนี้ได้
ก็ช่วยได้เยอะครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องดี
ครับ
นะครับ เอาละนะครับ มีอะไรอยากสรุปไหมฮะ ดรวิทย์ให้สรุปอะไรสั้นๆ
อื้อหือ
นิดหน่อย เราหมดเวลาแล้ว ครับ
<laughs> ก็จริงๆอยากชวนทุกท่านคิดมากกว่าครับเพราะนอกจากเรื่องการแยกขยะที่มันเกิดขึ้นช่วงนี้แล้วจริงๆเนี่ยพฤติกรรมที่มันเปลี่ยนไปในช่วงสภาวะวิกฤตเนี้ยมันมันก็คงจะอยู่แค่ช่วงนี้ถ้าพูดกันตามตรงนะครับพอถ้าวิกฤตโควิดคลี่คลายเนี่ยเราก็จะกลับไปใช้ชีวิตคล้ายๆเดิม
ครับ อืม
แต่จะบอกว่าเหมือนเดิมซะทีเดียวก็ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่จะชวนคิดก็คือว่าพฤติกรรมที่มันเกิดการเปลี่ยนในช่วงนี้เนี่ยมันมีอันไหนที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม อืม
ที่อยากจะให้มันติดตัวเราไปหลังจากพ้นวิกฤตโควิดเนี้ยผมว่าเป็นช่วงที่เราได้ฝึกมีเวลาฝึกทำเวลาอยู่กับตัวเองอยู่กับที่ครอบครัวนะครับสามารถฝึกทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์ในอนาคตกับสิ่งแวดล้อมและโลกของเราได้
ครับ ครับ โอเคครับ ไหนๆก็ฝึกแยกขยะแล้วก็นะครับ จำมันไว้แล้วก็ให้มันเป็นหนึ่งในนิสัยของเรา
ครับ ใช่ครับ
นะครับเอาละครับวันนี้รายการ envi insider นะครับต้องขอบคุณดรตั้งดรวิทย์มากนะครับที่มาพูดคุยกันแล้วก็สนุกสนานมากก็อย่าลืมครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันใหม่ในวันเสาร์หน้าวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ